ครับสวัสดีครับผมปุ้ยอีซูซุนะครับวันนี้นะครับผมมีรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับมารีวิวให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับกับรถหกล้อขนาดกลางเล็กนะครับ กับเจ้าตัวนี้นะครับ ISUZU เอล นะครับ เอ็น เอ็ม อาร์ นะครับหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ ตัวนี้ต่อพื้นตัวถังเป็นพื้นเรียบนะครับรอบนะครับว่า มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบๆตัวรถก่อนนะครับ ก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาด้วยนะครับที่รับชมด้วยนะครับ เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับให้ด้วยนะครับ นะครับอ่านะครับเรามาอยู่กับเจ้าเอลนะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยของทาง อีซูซุนะครับ กับตัว เอ็น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงนะครับยาวประมาณสี่เมตรสามนะครับตัวนี้นะครับ ยาวประมาณสี่เมตรสามต่อตัวถังเป็นแบบพื้นเรียบนะครับ เอาไว้ใช้งานบรรทุกได้ดีเลยนะครับ หน้าตาของเขาก็ ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ สวยเลยทีเดียว สำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการใช้รถนะครับ ไว้บรรทุกนะครับตัวพวก เอ็น เอ็ม อาร์ นะครับหนึ่งร้อยสามสิบแรงก็จะตอบโจทย์นะครับเพราะว่า เหมาะในสภาพถนน เข้าซอยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างต้อง อีซูซุ เอล ใหม่นะครับ มีอะไรใหม่บ้างนะครับตัวนี้นะครับก็จะมีเรื่องของ แอร์แบ็กนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับการทำงานมีแอร์แบ็กมี สายนะครับ ที่ดึงกลับได้นะครับ มีกระจกไฟฟ้าและเซ็นทรัลล็อกนะครับทำให้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับอ่าเดี๋ยวผมพาไปดู ที่ตัวรถ อ่านะครับตัว เอล รุ่นใหม่นะครับของ อีซูซุนะครับจะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับก็ ออโต้เห็นไหมครับก็จะทำให้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับเวลาเราใช้งานนะครับปกติถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยก็ต้องเป็นมือหมุนนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยเป็นกระจกไฟฟ้านะครับทำให้ใช้งานง่ายแล้วก็ สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะครับนี่ นะครับมีแอร์แบ็กให้ด้วยนะครับมีแอร์แบ็กให้ด้วยพวงมาลัยดีไซน์ใหม่นะครับ กระชับมือปรับควบคุมทิศทางได้นะครับ อ่านะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับภายในก็ค่อนข้างที่จะ กว้างเลยทีเดียวนะครับนี่มีวิทยุมาจากโรงงานให้ด้วย นะครับมีวิทยุมาจากโรงงานให้นะครับ นี่คือภายใน ม่านวัดมั่งนะครับ นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถอีกทางเลือกนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้รถนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับสำหรับการใช้งานนะครับรถทุกตัวเหมาะสำหรับการใช้งานนะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์หกสปีดนะครับหกสปีดเดินหน้านะครับ หนึ่งสปีดถอยหลัง นะครับ ถือว่าโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับ กับเจ้าตัว ISUZU L หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ นะครับมีอะไรเปลี่ยนจากเดิมบ้างนะครับมีโช้คกันสะบัดนะครับลดแรงสะเทือนของพวงมาลัยควบคุมได้ง่ายขึ้นนะครับเชสซีนะครับเชสซีตัวนี้จะเป็นเชสซีขนาดใหญ่นะครับพร้อมเพลาแกร่งสุดๆเลยนะครับตัวเพลาตัวนี้แกร่งสุดๆเลยนะครับทนทานนะครับเหมาะสำหรับการบรรทุกได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ระบบเบรกแบบไฮดรอลิกนะครับพร้อมหม้อลมช่วยสูญญากาศ นะครับและไอเสีย นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สเปคไม่ธรรมดาเลยทีเดียว สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการ รถไว้ใช้งานนะเดี๋ยวผมจะยกหัวให้ดูนะครับจะเป็นเครื่องยนต์ของตัว Super Common Rail นะครับ รุ่น สี่ เจ เจ หนึ่ง อี สาม เอ็น นะครับหนึ่งร้อยสามสิบแรงม้ามาดูที่เรื่องของเครื่องยนต์กันบ้างครับ นี่นะครับมาดูที่เครื่องบล็อกของเครื่องยนต์บ้าง นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นรุ่น สี่ เจ เจ หนึ่ง อี สาม เอ็น นะครับหนึ่งร้อยสามสิบแรงม้านะครับ หนึ่งร้อยสามสิบแรงม้าเพียงพอนะครับต่องานบรรทุก ค่อนข้างจะเพียงพอนะครับหัวสามารถยกได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ยกหัวได้นะครับ ก็มาเอามารีวิวอีกหนึ่งรุ่นนะครับเพื่อ เพื่อมีใครลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากได้รถมาใช้งานก็สามารถสอบถามหรือ inbox มาได้นะครับ ทิ้งข้อความใต้ลิงก์ไว้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ให้ อ่าเดี๋ยวมาดูเครื่องอีกรอบนึงนะครับ นี่มาดูเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์อีซูซุนะครับ ดีเซลนะครับ สี่ เจ เจ หนึ่ง อี สาม นะครับ เป็นแบบสี่จังหวะสิบหกวาล์วนะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับเสื้อสูบแถวเรียงนะครับ Double Overhead Camshaft นะครับ Common Rail Direct Injection Turbo Intercooler Euro สาม นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ยังเป็นเครื่องยนต์ ยูโรสามอยู่นะครับ เป็นไงกันบ้างครับพอน่าสนใจมากขึ้นนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ อยากได้ไว้ใช้งานหรืองานบรรทุกก็สามารถ สอบถามเข้ามาได้ครับเรามีแคมเปญโปรโมชั่นค่อนข้างที่จะพิเศษเลยทีเดียวนะครับรถตัวนี้ราคาตัวถังรวมแล้วครับล้านนิดๆนะครับ ใช้เงินดาวน์ สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับแสนหน่อยๆนะครับแสนหน่อยๆ นะครับดอกเบี้ยพิเศษมากครับ สามจุดห้า เอง ห้า ปีถือว่าเป็นตัวที่ดอกเบี้ยค่อนข้างที่จะถูกเลยทีเดียวนะครับกับรถรุ่นนี้ ใช้เงินดาวน์น้อยนะครับเงินดาวน์ไม่แพงนะครับ ราคารถอยู่ราคารถอยู่ประมาณหนึ่งล้านนะครับหนึ่งล้านสี่หมื่นนะครับมีค่าตัวต่อตัวถังนะครับประมาณไม่ถึงแสน บวกลบแล้วไม่ถึงแสนครับ รวมแล้วเนี่ยค่อนข้างจะเป็นรถที่คุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับตัวถังมีให้ต่อแบบหลายแบบมากนะครับแต่วันนี้ผมเอามาแนะนำนะครับเป็นตัวที่ต่อแบบเรียบนะครับ ลูกค้าต้องการพื้นที่ในการบรรทุก อ่ามาดูงานต่อตัวถังบ้างครับ ลูกค้าต้องการพื้นที่ในการบรรทุกนะครับสิ่ง รูปแบบหลายรูปแบบนะครับวันนี้เอามายกตัวอย่างหนึ่งรูปแบบ คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่น่าจะสนใจมากขึ้นนะครับ โดยรวมนะครับรถตัวนี้ก็ที่ผมสรุปมานะครับ ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับขอฝากด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถนะครับ ปิกอัพหรือรถบรรทุกขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคงต้องลาเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามนะครับฝากกด subscribe ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจกับ ปุ้ยอีซูซุด้วยวันนี้นะครับผมปุ้ยอีซูซุนะครับที่ปรึกษาการขาย รถบรรทุกขนาดใหญ่และขนาดกลางนะครับต้องขอลาเพียงเท่านี้สำหรับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าคลิปวิดีโอนี้นะครับมีประโยชน์ รบกวนช่วยแชร์ให้ด้วยครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ